เอาแม่ อีหยังนี่อีหยังคือเหียนะเว้ย น้ำมันบ่ โอ้ย
เอามือขวาเอาเลยพี่น้อง
สมมุติเห็นจะเห็นอะไรอยู่
หวานชิบหาย
นี่ไปตองใหญ่นี่เว้ย
ไปตองใหญ่ไง โอ้ เยี่ยม ให้มากินชิมกันแล้วพี่น้อง
แม่เธอคือมาใส่โทรศัพท์กูคือสิหวาน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขี่มาเมื่อกี้นี่ จากถ้วยมาเป็นอย่างนี้
มันก็ขี่มึง
มาพี่น้องมา กินแม่ไปด้วย
นี่แม่เอาปลาเถอะ
ลา อุ้ย
มันจ้ำมันนะ
หวานจุ่ยๆ พี่น้อง แต่มันคอ
โอ้ย สู มันบ่ตอดบ่เนี่ย
โอ้ย
กูก็ย่าน
ปัดลงมา
มันตอดเอา
โอ้ย ไปเอาไปสแต็กอยู่เลย
มาเลย กูบ่กล้าเอา
เฮ้ย
จะไปต้อง จะมันสิหัวลงมาจ้ะ
ว้า เจ็บคอเลยเว้ย
อันนี้พี่น้อง อันนี้
ไม่ต้องกลัวไปละ
มาเนาะ
หวานจ่วยๆ
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นอยู่หลังไทยอ่ะ
เห็นมึงหั่นแหละ
เห็นแต่กูนี่
กับบัก /ดวง
แม่มึงเนี่ยขี่บวบมันยองแค่นั้น <laughs> อูดกัน เหี้ยทั้งหมด
ยังแม่มันคือหลายแท้จน
โอ้ย เบิ่งกินที่เบิ่งนี่
บ่กล้ากิน
มันกินเลยไปดอกนี่นะ แม่นติล่ะ
ทีแรกกูเห็นมึงกล้ากูกล้า
ไม่รู้นะ
เจ็บคอ อุ้ย
อีหยัง อุ้ย มันเหียนเลย ขอบคุณนะ
เสียงมันเหียนของหายากเนี่ย
จะน้ำมันน่ะเจ็บเป็นคอ ดึงออกนะทำมันน่ะ
โอ้ย กูจะมันตอดกู
มาใส่ปากมันแล้วซะ
มันหยุมซื่ออันนี้นะ
อันนี้ตัวนี้อันไหน
มันคือแม่เพิ่ง
เอาเลย มันก็บ่ออกเว้ย
ว้าย
โอ้ย มึง
อ๋อ กูสิแหบ เผ็ด
อู้ มันลงได้กินผู้เดียว โอ้โห ย่อยเต็มพัฒนา
เฮียนะบักดุง
อู้ เสียดายเด้
โอ้ย ดึงมาแฮงเพิ่นหักครึ่ง
มันก็ดึงเธอ กูนึกว่ากูเห็นกูถ่าย
คอสิแหบบ่จักว่า
ถ่ายใกล้ๆ ใกล้ๆ
โอ้ย กูจะจำก่อน
หยัดดู หยัดดู หยัดจักบาดดู
โอ้ย
เอาละแม่มันคืออันนี้เลยเว้ย
เจ็บคอ
มันบ่ตอดกูวะ
โอ้ย เป็นถุงยางมันก็ดีเลยเนาะ โอ้ เจ็บคอกูนะ น้ำผึ้งธรรมชาติได้นี่นะ
อื้อหือ
ใหญ่เด้
น้ำมันหมดแล้วนะยังรวม
ยังเลย